กลับมากับคลิป Moisturizer เออ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ basic มาก ยิ่งซัมเมอร์แบบนี้ด้วยแล้วนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะกับ Light Texture Moisturizer
ให้ผิวแบบมีความอิ่มฟู มีความเด้ง มีความ plump แบบว่า
เห็นผลได้แบบข้ามคืนเลยแบบเนี้ย ไม่โอเค แต่งหน้าไม่ติดเลย ตัวเนี้ยแนะนำมากๆ คือใส่แบบอะไรเยอะแยะมากแบบกะไม่เผื่อแผ่ครีมตัวอื่นเลย จะมีตัวไหนกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Make It Luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะป่านกลับมากับคลิป Moisturizer เออ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ basic มาก แต่ว่าเราพูดแบบเฉี่ยวไปเฉี่ยวมานะ ล้างหน้ากันแล้ว essence เซรั่มก็แล้ว แล้วก็ข้ามไปกันแดดเลย แต่ Moisturizer ไม่เคยพูดถึงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาลง detail กันในเรื่องของตัว Moisturizer กันค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เราจะต้องมาปรับพื้นฐานกันเล็กน้อย นั่นก็คือในเรื่องของ Moisturizer เนี่ยนะเขาถูกผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะสนอง need ในแง่ต่างๆ ทั้งในเรื่องของการปรับให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่มากขึ้น ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความเนียนนุ่ม มีความ smooth มากยิ่งขึ้น รวมถึงนะคะเขายังช่วยในการนำส่ง Active Ingredient ต่างๆ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่มากขึ้นในสกินแคร์ค่ะ โดย Moisturizer นะคะเขามีกลไกหลักๆอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ Occlusion ตัว Occlusion เนี่ยคือการสร้าง barrier นะคะเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะไม่ให้น้ำเนี่ยผ่าน barrier ตรงนั้นไปได้ หรือที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือทำเพื่อลด transepidermal water loss นั่นเอง ตัวอย่างที่ดีมากๆของกลุ่มนี้นะคะก็คือปิโตรลาตุมหรือว่าวาสลีนซิลิโคนนะคะอย่างไดเมทิโคนก็ใช่เหมือนกันค่ะ ซึ่งสารบางตัวในกลุ่มนี้นะคะสามารถแทรกซึมเข้าไปใน intercellular space ไปทำปฏิกิริยากับไขมันในชั้น stratum corneum ทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้ด้วย กลไกที่สองนะคะก็คือ humectancy humectancy เป็นการใช้สารที่มีความสามารถในการดูดซับความชื้นนะคะ เหมือนพวกฟองน้ำเนี่ยพวกนี้เขาก็สามารถกักเก็บน้ำไว้กับตัวเองได้ ซึ่งในร่างกายของเราค่ะในผิวชั้น dermis เนี่ยนะคะก็จะมีสารในกลุ่มที่ชื่อว่า glycosaminoglycan ที่เรารู้จักกันดีๆเลยก็คือตัว hyaluronic acid นั่นเอง และถ้าเกิดอย่างในครีมที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ก็จะมีพวก sorbitol glycerol หรือว่าพวกกรดอะมิโนต่างๆ แบบนี้นะคะ humectant เองนะคะ นอกจากที่เขาจะสามารถดูดความชื้นจากสิ่งแวดล้อมมาให้ผิวเราได้แล้ว ในบางกรณีที่อากาศแห้งมากๆ เขาก็อาจจะดึงความชื้นจากผิวเราไปสู่อากาศได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่ะในผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ทั้งในกลุ่ม humectant แล้วก็กลุ่มที่ใช้กลไกอื่นๆ อย่าง occlusive หรือว่า emollient กลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นกลุ่ม emollient ค่ะ พวกนี้เขาจะมีหน้าที่ในการเติมช่องว่างระหว่างเซลล์ desquamating corneocyte จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งสารในกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวก fatty alcohol นะคะคอเลสเตอรอลหรือว่า squalene เวลาเรามองภาพกว้างๆนะคะ ถ้าเราดูในฝั่งเวชสำอางกลุ่ม Moisturizer เนี่ยเขาก็จะเน้นไปเรื่องของการเสริมสร้าง skin barrier ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าในกลุ่ม เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการที่ จะช่วย soothing นะคะก็คือแบบปลอบประโลมผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นให้ผิวแบบมีความอิ่มฟูมีความเด้งมีความ plump แบบว่าเห็นผลได้แบบข้ามคืนเลยแบบเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวเคาน์เตอร์แบรนด์เลยซึ่งในวันนี้นะคะป่านก็คัด Moisturizer รับรองว่าจะต้องถูกจริตสาวผิวมันผิวผสมอย่างแน่นอนโดยปกติแล้วค่ะ Moisturizer เนี่ยกับคนผิวมันนะเราก็จะแนะนำในส่วนผสมที่เป็นน้ำแล้วก็ dimethicone นะซึ่ง dimethicone เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่ม occlusive ที่เป็น silicone base นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ทำให้เกิดการอุดตันนะคะแล้วก็เลือกเป็นในกลุ่มพวกที่เป็น hypoallergenic แล้วก็ non comedogenic ก็จะปลอดภัยหรือในคนที่เป็นผิวผสมผิวผสมเนี่ยเราก็จะแนะนำใช้ในกลุ่มของน้ำนะคะร่วมกับพวก vegetable oil แล้วก็กลุ่ม humectant แล้วก็จะมีสัดส่วนในพวก occlusive เนี่ยที่น้อยหน่อยนะคะก็ให้ความสบายผิวไม่ทำให้เหนอะหนะหรือว่าเยิ้มระหว่างวันยิ่งซัมเมอร์แบบนี้ด้วยแล้วนะคะก็เหมาะมากๆเลยค่ะกับ Light Texture Moisturizer จะมีตัวไหนกันบ้างไปดูเลยค่ะตัวแรกนะคะเป็น Clinique Moisture Surge Extended Replenishing Hydrator ในขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แบรนด์เคลมนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยปลอบประโลมผิวเนี่ยใน สาม วินาที และก็ให้ความชุ่มชื้นยาวนานเลยถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง เสริมปราการผิวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ องค์ประกอบหลักของเขานะคะเป็นเหล่า humectant แบบเยอะๆๆมากๆนะคะทั้ง hyaluronate อนุพันธ์ของยูเรียนะคะยูเรียเนี่ยเป็นสารแบบให้ความชุ่มชื้นที่แบบมีจ่ายในร้านยาเลยนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอนุพันธ์นะคะที่ใส่เข้ามามี trehalose มีซูโคสเยอะมากจริงๆเป็นสิบตัวเลยเรียกได้ว่าให้ความฉ่ำน้ำแบบขีดสุดไปเลยนะคะหนึ่งร้อยชั่วโมงไม่เกินจริงมี Aloe Vera Bioferment นะคะเป็นสารที่ได้จากการสกัดว่านหางจระเข้นะร่วมเอามาหมักกับตัว Lactobacillus เป็นกระบวนการหมักที่เป็นเอกสิทธิ์ของแบรนด์ของเขานะก็จะทำให้ได้สารอาหารที่สำคัญต่อความในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวซึ่งสารสกัดจากว่านหางจระเข้เองเนี่ยก็เคยมีการศึกษาทางคลินิกในเรื่องของการที่จะช่วยลด Transepidermal Water Loss แล้วก็ช่วยเพิ่ม Skin Hydration รวมถึงยังสามารถช่วยเพิ่มในเรื่องของ Skin Elasticity ได้เขาทำงานร่วมกับ Hyaluronic Acid ทำหน้าที่เหมือนอ่างเก็บน้ำเนาะไว้ใช้ตอนที่แบบเออมันแห้งมันแล้งอย่างนี้นะคะโดยปกติแล้วผิวเราเนี่ยก็คือจะมีการน้ำเนี่ยก็จะระเหยออกจากผิวชั้นนอกใช่ไหมเสร็จแล้วชั้น dermis ที่เราบอกว่ามีพวก glycosaminoglycan อะที่เขาอุ้มน้ำไว้เขาก็จะปล่อยน้ำออกมานะคะปล่อยน้ำให้ขึ้นมาผิวชั้นบนเป็นลักษณะของกลไกแบบนี้แต่ถามว่าใน Hyaluronic acid ที่อยู่ในพวกผลิตภัณฑ์หรือในสกินแคร์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในชั้น dermis ได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้เขายังมี palmitoyl hexapeptide สิบสองซึ่งเป็นสารสำคัญนะคะในโปรตีนของผิวแล้วก็ตัวอิลาสตินจะมีการศึกษาซึ่งเป็นการศึกษาของผู้ผลิตผู้ผลิต Raw Mat เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมีผลในเรื่องของ skin firmness ที่มากขึ้นแล้วก็ส่งผลในเรื่องของ skin tone ที่ดีขึ้นด้วยมีสารสกัดจากชาเขียวค่ะแล้วก็ Lady Thistle Extract ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยในการปลอบประโลมผิวแล้วก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยรวมกับอนุพันธ์ของวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี ในการต้านอนุมูลอิสระเช่นกันค่ะและเขายังมี สารในกลุ่ม occlusive นะคะก็คือ dimethicone แล้วก็เป็นตัวเลซิตินนะคะที่ช่วยในเรื่องของ emollient ตัวเนื้อเจลนะคะมีการแต่งสีชมพูเพิ่มความแบ๊วใสนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์และก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลยนะคะผ่านการทดสอบนะโดยแพทย์ผิวหนังแล้วก็ผ่านการทดสอบการแพ้และเป็นสูตร non comedogenic อีกด้วยค่ะเนื้อเจลของเขาเป็นเนื้อเจลที่มีความบางเบาซึมง่ายมากๆให้ความฉ่ำน้ำแบบขั้นสุดนะให้ความชุ่มชื้นยาวนานตามที่เคลมเลยแล้วก็เวลาเราใช้ไปแล้วเรารู้สึกว่าผิวมันจะมีความอิ่มฟูดู plumping แบบเร่งด่วนแบบฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนมากๆใครที่แบบว่าไปเจออากาศแบบต่างประเทศหรือว่าผ่านมรสุมชีวิตนอนน้อยเครียดหนักๆแล้วแบบผิวแบบไม่โอเคแต่งหน้าไม่ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยแนะนำมากๆตัวต่อมาค่ะเป็น Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Gel Cream ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทองค์ประกอบหลักนะคะยังเป็นในกลุ่ม Humectant เช่นเคยตัวนี้เนี่ยมี บี เทน นะคะที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นควบคุมในเรื่องของสมดุลของน้ำในเซลล์แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวก็ยังมีในกลุ่มของ Emollient นะอย่าง Meadowfoam แล้วก็ตัว Jojoba Ester ตัวนี้มีสารสกัดจากใบมิ้นท์นะคะตัวสารสกัดใบมิ้นท์เนี่ยช่วยในเรื่องการควบคุมสมดุลน้ำมันได้อันนี้เราก็เลยไปหาเพิ่มเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนจะเคยมีการศึกษาในหลอดทดลองที่ว่าเขาเนี่ยสามารถลดการสังเคราะห์น้ำมันจากเซลล์ไขมันได้อันนี้ศึกษาเพื่อที่จะแบบดูเรื่องในการรักษา seb derm อะไรอย่างเงี้ยนะดูแล้วจากปริมาณคิดว่าไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะแบบว่าถึงกับควบคุมน้ำมันได้เพราะเขาใส่มาในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยแล้วพอได้เป็นสารสกัดจากใบมิ้นท์อีกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นตัวสารสำคัญที่สกัดได้จากใบมิ้นท์แต่คือเป็น mint leaf extract แบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่ม cooling effect จากเมนทอลเมนทอลเนี่ยก็คือสารที่อยู่ในใบมิ้นท์เจลตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยช่วยให้ผิวเย็นขึ้นได้ถึงหกองศาก็เลยคิดว่าอันเนี้ยใบมิ้นท์เนี่ยน่าจะเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องนี้มากกว่าตัวนี้มี Blue Hyaluronic Acid ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Hero Ingredient เลยก็คือตัวเนี้ยเป็นสารที่คิดค้นโดยบริษัทแม่ของเขาเองแลบของเขาเองอะนะคะแล้วเขาบอกว่าเป็น Hyaluronic Acid ที่มีขนาดเล็กกว่า Hyaluronic Acid ทั่วไปอะถึง สองพัน เท่าบอกแค่นี้เลยแต่ Official ของ Laneige เนี่ยก็บอกว่าตัวนี้ก็คือช่วยได้ในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความเสียหายของผิวเนี่ยจากการที่ถูกทำร้ายโดยพวกรังสีอะไรประมาณนี้การศึกษาในสัตว์ทดลองนะคะว่า Hyaluronic acid ที่ถูก hydrolyze แล้วเป็น low molecular weight Hyaluronic acid เนี่ยนะจะมีส่วนช่วยในการทำให้เซลล์ผิวเนี่ยมีกลไกในการป้องกันตัวเองปกป้องตัวเองประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ในคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าระคายเคืองง่ายในสูตรไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่ามีน้ำหอมนะเขาก็ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะแล้วก็ผ่านการทดสอบในเรื่องของคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ตัวนี้เป็นเนื้อเจลใสๆนะคะเราจะสังเกตเห็นเป็นเหมือน oil droplet นะคะเล็กๆอยู่ในเนื้อเจลนะแต่เวลาทาลงไปเขาก็จะหายไปนะสามารถซึมไปได้ง่ายนะตัวนี้ไม่ทิ้งความมันกับความเหนอะไว้เลยนะคะแต่ว่าจะกลายเป็นแบบความเปียกแทนเออแต่ทาไปแล้วก็ให้ feeling ที่ดีนะคะมันจะมีความรู้สึกว่าฉ่ำน้ำมากๆแล้วก็แบบให้ feel แบบเเย็นอะไรเงี้ยมีความแบบ refresh เหมาะกับอากาศในช่วงนี้มากๆ หรือว่าคุณผู้ชายเออแบบผู้ชายน่าจะชอบเนื้อประมาณเนี้ยมันสบายผิวมากๆนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Biotherm Cera Repair Barrier Cream ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท ตัวนี้นะคะในแง่ของการเป็น Moisturizer เนี่ยจัดเต็มมากๆทั้ง สาม กลไกเลย ตั้งแต่ Occlusive เนี่ยเขาก็จะมีทั้งตัวที่เป็น Cetyl Alcohol แล้วก็มีตัวพวก wax ที่ได้จากธรรมชาติ ตัว Emollient ก็จะมีอย่างพวกเป็น Jojoba Ester หรือว่าจะเป็นกลุ่ม Humectant ก็ใส่มาทั้ง Glycerol Propylene Glycol แล้วก็ Hyaluronate Key Ingredient นะคะก็คือ Ceramide เอ็น พี ตัว Ceramide เอ็น พี เนี่ยเขาเป็นสารที่หลายคนเคยได้ยินเรื่องปราการผิวที่เป็นเรื่องของการก่ออิฐไหม Ceramide เนี่ยมันเป็นสารที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ แล้วก็คือทำหน้าที่เหมือนปูนในการก่ออิฐซึ่งอิฐก็คือเซลล์ผิวเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ ceramide เข้าไป มันก็จะทำให้ปราการผิวของเราเนี่ยมีการฟื้นฟูให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยสามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น เขายังมีสารประกอบนะคะที่ได้จากแว็กที่มาจากธรรมชาตินะก็คือทานตะวัน jojoba oil แล้วก็ mimosa นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยสร้างฟิล์มที่มีความเนียนนุ่มช่วยป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยสูญเสียออกไปจากผิวนะคะ ก็ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น การที่ ceramide อยู่ร่วมกับ fatty acid หลาย ๆ ตัวแบบนี้นะคะ นอกจากการศึกษาในบ้านของ Biotherm ที่ยืนยันผลเรื่องฟื้นฟู skin barrier แล้วนะ เขาก็ยังมีการศึกษาที่ตีพิมพ์ซึ่งเป็นการศึกษาทาง Clinique ด้วยนะว่าช่วยฟื้นฟู skin barrier ให้มันดีขึ้นจากคนที่เขาปราการผิวเสียไปจากการใช้สเตียรอยด์ในเวลานานๆเลยแบบเนี้ยมันก็จะช่วยได้เลย และเขายังมี แอล เอช เอ ค่ะ เป็นอนุพันธ์ของ salicylic acid นะคะ ที่สามารถละลายได้ดีในไขมัน ก็จะทำหน้าที่เหมือน salicylic acid เลย ก็คือในเรื่องของการลดการอุดตัน แล้วก็จะทำให้ลดโอกาสในเรื่องของการเกิดสิวได้ แต่ว่าเขาเนี่ยมีการศึกษาที่ยืนยันนะว่าเขาเนี่ยมีความอ่อนโยนมากกว่า salicylic acid และแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นั่นคือ life plankton ค่ะ ตัว life plankton เองเนี่ยเขาก็จะเป็นสารอาหารที่สำคัญกับผิวช่วยในเรื่องของการเหนี่ยวนำ natural defense mechanism เพิ่มภูมิคุ้มกันผิว แล้วก็เสริมสร้าง skin barrier เนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ถ้าไปเทียบกับตัว essence หรือว่าตัว elixir เนี่ยตัวนี้ก็ยังใส่มาในปริมาณที่ไม่มากนักนะ และยังมีสารสกัดจากใบบัวบกค่ะที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วย ตัวสูตรเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ที่น่าตกใจมากไม่มี preservative ด้วยนะคะ แต่ว่ามีการใส่น้ำหอมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดหน่อยนะ ตัวเนื้อเนี่ยก็ค่อนข้างบางเบาแล้วก็ซึมง่ายนะคะ เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวมันจะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น มีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น หรือว่าในช่วงไหนที่ผิวเราแบบค่อนข้างอ่อนแออะไรเงี้ยเราพอทาตัวนี้ไปเนี่ยผิวมันก็จะแบบรู้สึกได้เลยถึงผิวที่มีความแข็งแรงมากขึ้น ตัวต่อมาค่ะ Avene Hyaluron Active บี ทรี Cell Renewal Aqua Cream in Gel ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก่อนที่จะไปถึงตัวมอยขอพูดถึงตัวทำละลายก่อน เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้น้ำธรรมดา แต่ใช้เป็น Avene Thermal Spring Water ซึ่งเขามีการศึกษานะคะที่ตีพิมพ์ลงในวารสารทางวิชาการเลยว่าน้ำแร่ของเขาเนี่ยสามารถช่วยปลอบประโลมผิวในคนที่ระคายเคืองง่ายได้ ในขณะที่น้ำแร่ทั่วๆไปเนี่ยนะอาจจะทำให้เกิด stress ที่ผิวได้มากขึ้นด้วย และเขายังสามารถลดอาการแดงจากคนที่ทำแบบ peeling ลอกหน้าอะไรแบบเนี้ยได้เลยอย่างมีนัยสำคัญ สารที่เป็น moisturizer นะมีครบ สาม กลไกเหมือนกันนะคะ ตัว occlusive เนี่ยก็จะมี capric triglyceride อย่างตัว emollient เองเนี่ยก็มีตัว avocado oil ส่วน humectant เนี่ยก็มาหลายตัวเลยทั้ง glycerin adenosine แล้วก็ hyaluronic ตัว avocado oil นะคะมีวิตามินแล้วก็สารอาหารที่ดีนะคะที่ช่วยในการรักษาผิวแห้งนะคะหรือว่าแม้กระทั่งผิวแตกเงี้ยสามารถช่วยได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการศึกษานะในสัตว์ทดลองเนี่ยว่าการทา avocado oil ไปในหนูเนี่ยนะมันจะช่วยให้เกิดการสมานแผลที่มากขึ้นได้ ในการศึกษาเนี่ยก็ยังบอกบอกว่าตัว avocado oil เนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่มากขึ้นได้ค่ะ ตัวนี้เขามีไนอาซินามายมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ เป็นความเข้มข้นที่สูงนะ ถ้าเราไปดูว่าความเข้มข้นของไนอาซินามายที่มีใช้ในเรื่องต่างๆอ่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นี่คือครอบคลุมหมดแล้ว ที่ผ่านมาบันอาจจะพูดเรื่องไนอาซินามายที่มันแบบตรงกับ topic วันนั้นนะ แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราเป็น Moisturizer นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพูดได้หมดเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ เป็น anti aging เนาะ ลดเม็ดสีก็ได้ด้วย หรือจะไปกระตุ้นการสังเคราะห์พวก ceramide คอเลสเตอรอลหรือว่า free fatty acid ต่างๆ ซึ่งพวกเนี้ยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะไปเสริมสร้างปราการผิวให้มีความสมบูรณ์และก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเขายังมีการศึกษาในเรื่องของการลดการผลิตน้ำมันที่ผิว ลดการอักเสบ และก็ยืนยันด้วยผลในเรื่องของการทดสอบทาง Clinique ว่ารักษาสิวก็ได้ด้วย แล้วเขาก็ยังมีอะดีโนซีนนะนี่นอกจากเป็น humectant ที่พูดไปแล้วเนาะเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมปราการผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และมีงานวิจัยว่าช่วยลด Dynamic Wrinkle ได้ และอีกตัวหนึ่งที่เขาชูนะก็คือโซเดียม hyaluronate เว็บ Official เนี่ยเขาพูดประมาณว่ามันมีทั้งโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่อยู่ด้วยกันเพื่อทำงานสองกลไกอะนะ แต่ว่าพอใน ingredient list เนี่ยก็มีตัวเดียวนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำให้ผลลัพธ์อื่นๆได้ไหม แต่ว่าโอเค ในเมื่อมันมาตัวเดียวเราก็ตีว่าเป็นความชุ่มชื้นไว้ก่อน เพราะว่าไม่ใช่ตัว hydrolyze ด้วยตัวนี้ ซึ่งจริงๆที่พูดมาทั้งหมดอะมี hyaluronic acid หมดเลย แบรนด์นะ ยกเว้นยกเว้นแบรนด์สุดท้ายที่เราจะพูดถึง ในสูตรไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ จะมีน้ำหอมนิดนึงนะก็จะมีเป็นกลิ่น floral หอมอ่อนๆ ตัวเนื้อก็จะมีความบางเบา แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นในกลุ่มที่เราเอามาเนี่ย อันนี้ก็อาจจะซึมซึมช้าหน่อยอะไรเงี้ยทิ้งความหนึบๆไว้แป๊บนึง แต่ว่าก็ซึมได้ง่ายนะ ถ้าเทียบกับครีมทั่วไปแล้ว พอเราใช้ไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นนะที่มากขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นให้แบบความชุ่มชื้นที่ยาวนานมาก แล้วก็ให้ผิวที่มีความกระชับมากยิ่งขึ้น รูขุมขนดูดีขึ้นค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะเป็น Kiehls Super Multi Corrective Soft Cream นะคะ มาในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครดูมาหลายคลิปเนี่ยอาจจะคิดว่า Kiehl's อีกแล้ว คือหยิบ Kiehl's ขึ้นมาบ่อยจริงๆอะแต่ถามว่าทำไมเราถึงหยิบขึ้นมาบ่อย เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ที่ถูกจริตกันนะ ก็คือเขามีความเป็น science ค่อนข้างมาก character ของช่องเราเนี่ยมันก็เลยจะตรงกันนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบ get กันเยอะนิดนึง ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าเป็น Super Multi Corrective เรียกได้ว่าของแท้ เพราะว่าสามารถจัดการสารพัดปัญหาแบบความร่วงโรยความแก่ชรา ไม่ว่าจะสีผิวยกกระชับเรียบเนียนริ้วรอย ในแง่ของ Moisturizer ก็จัดเต็มมาทั้ง สาม กลไกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Occlusive แบบ Dimethicone นะ Emollient กลุ่มพวกเลซิตินนะคะ มี Squalene กลุ่ม Humectant ก็มีทั้ง Glycerol Propylene Glycol Butylene Glycol บี สิบ และอื่นๆ ตัวนี้นะคะเขามี Prosilane จี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสารลิขสิทธิ์นะคะใน L'Oreal Group ใส่มาในลำดับต้นๆของ ingredient list เลยนะคะ เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ ให้ผิวเนี่ยมันมีความ firm มากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบปรับรูปหน้าอะไรเงี้ยให้แบบหน้าเรียวขึ้นได้เลย กลไกของเขานะคะ ก็จะไปกระตุ้นการสังเคราะห์องค์ประกอบในชั้นผิวนะก็คือไกลโคซามิโนไกลแคนที่ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกกระชับมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าโปรไซเลนอะมันมีตัวหนังสือห้อยมันอะหลายตัวมากเลยก็เลยไม่แน่ใจว่าแล้วเขาเป็นสารลิขสิทธิ์ด้วย การที่จะไปหยิบงานวิจัยที่จะตีพิมพ์คือมันมีบางตัวที่ตีพิมพ์แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยิบมาถูกตัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตละไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิด L'Oreal หรือ Kiehls อะไรมาแบบอยากจะแชร์ให้ก็เป็นพระคุณมากขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวไนอาซินามายนะมาในลำดับต้นๆที่ต่อกันกับตัวโปรเซเลนเมื่อกี้เลย แล้วก็ยังมีตัวอะดีโนซีนด้วย ซึ่งให้ประโยชน์อะไรนั้นเราพูดไปแล้วในเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ชื่อว่า Capryloyl Lysine แบรนด์บอกว่าช่วยในการควบคุมความมันนะ แต่ก็พยายามหางานวิจัยต่างๆเนี่ยก็จะเจอในเรื่องของการควบคุมความมันที่หนังศีรษะพวกแบบที่เอาไปใช้ในเกี่ยวกับแชมพูขจัดรังแคลักษณะนั้นมากกว่านะคะ ถ้าเอาตามข้อมูลของผู้ผลิตสารนะเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ในการยับยั้ง ไฟว์ alpha reductase นะคะ มันจะเป็นเอนไซม์หนึ่งที่มีเกี่ยวข้องในการผลิตน้ำมัน แล้วก็ยังมีผลในเรื่องของการยับยั้งเชื้อที่เป็นเชื้อต้นเหตุของการเกิดสิวอย่าง P. acne แล้วก็ตัวเชื้อยีสต์ที่แบบก่อให้เกิดพวกสิวยีสต์แบบเนี้ยเขาก็สามารถยับยั้งตรงนี้ได้ด้วย แล้วยังมีใส่ตัว Matrixyl สามพัน ซึ่งเป็นเพปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยยกกระชับผิวอะไรอย่างเงี้ย คือใส่แบบอะไรเยอะแยะมากแบบกะไม่เผื่อแผ่ครีมตัวอื่นเลย ตัวนี้นะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะไม่มีน้ำหอม แต่ว่ามีแอลกอฮอล์มาในพอๆกับเกือบไนอาซินามายอะแน่นอนเลยว่าเนื้อเขาก็จะยังไงบางเบาแล้วก็มีความซึมซาบได้ง่าย ใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าผิวมันมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น รูขุมขนมันจะดูแบบดูเล็กลง แล้วก็ผิวรู้สึกกระชับขึ้นมากเลย สรุปนะคะในวันนี้เนี่ยทั้งห้าตัวเนี่ยจะเหมาะกับใครบ้างนะ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ผิวแบบยังอ่อนแอ ผิวระคายเคืองง่ายอาจจะแบบใช้ยาสิวหรือเปล่า ผิวลอกผิวอะไรหรือคนที่ทำหัตถการ แล้วแบบเลเซอร์เลเซอร์ผิวยังมีการแดงมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยอาจจะแนะนำในเรื่องของการเสริม skin barrier นะคะ จะให้ดูเป็นตัวของ Biotherm ก็จะเหมาะที่สุดนะคะในหมวดนี้ แต่ถ้าคุณเป็นวัยใสแล้วผิวคุณก็แข็งแรงดีแหละ อาจจะแบบใช้ชีวิต extreme นอนน้อย หรือว่าแบบต้องการความชุ่มชื้นแบบชูดแบบเหมือนฉีด ไอ วี อันนี้เราก็จะแนะนำเป็น Clinique หรือว่าเป็น Laneige ก็ได้ แต่ถ้าเริ่มมีสัญญาณของความโรยรา แต่ว่าหน้าก็ยังมันอยู่ สิวก็ยังแบบแวะบ้างอะไรบ้าง แบบนี้เราก็แนะนำเป็นตัว Avene หรือไม่ก็จะเป็นตัว Kiehls ก็ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ทุกคนเนี่ยใช้ในการพิจารณาซื้อสกินแคร์มาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งสำหรับคนที่แบบผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีบ่นๆแล้วว่าทำไมไม่ทำคอนเทนต์ผิวแห้งบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะ ก็จะพยายามทำขึ้นมานะด้วยความที่ตัวปั่นเองเนาะเป็นคนผิวมันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้อะไรที่บอกเล่าจากประสบการณ์เราเนี่ยมันก็จะถนัดปากจะเข้าปากมากกว่าเนาะในกรณีที่แบบเราจะต้องทำคอนเทนต์ผิวแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้แต่ว่าปั่นอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาสักนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องมีแน่แต่รอหน่อยนะคะ ครั้งหน้าอยากให้พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้นะคะ ก็จะนำไปใช้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาต่อต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง GURUCHECK ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ